ใช่เจ้า ขอต้อนรับนะครับ หลังจากองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยลอย นำโดยท่านประธานาธิบดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยลอย และขอชมรมผู้สูงอายุ
ครับ ซึ่งตอนนี้ครับ พระภิกษุนะครับ หรือว่าพระภิกษุเคนนะครับ ก็ได้เป็นตัวแทนของวัดห้วยปลากั้งนะครับ เพื่อจะมาถวายนะครับ ถวายสลากนะครับ เป็นตัวแทนของวัดห้วยปลากั้ง
พอเวลาได้ประมาณบ่ายโมงนะครับ พิธีศาสนพิธีของทางศาสนาก็จะได้เริ่มทำกันนะครับ แต่แล้วพี่น้องนะครับ การที่ตกค้างอยู่ในบ้านคงบ่มีนะครับ ตัวใดนะครับ ถ้าหากว่าตกค้างอยู่ก็เข้ามาก่อนนะครับ จะได้ใส่ก่อนนี้สำหรับเส้นนะครับ เส้นสลากนั่นนะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องได้อยู่ในการของพี่น้องก็ดีนะครับ ก็เข้ามาที่ศาลาพิธีได้นะครับ ท่านพระเจ้าก็จะได้สวดเส้นสลาก แล้วก็จะได้ทำศาลาพิธีพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็จะได้ดำเนินการกิจกรรมของสงฆ์คนนะครับ
นำข้าวน้ำโภชนะอาหารอันประณีตบัวเลอะมวลแล้วก็หื้อตานแก่เจ้าภิกขุสังฆะ จันโท
เดี๋ยวยกก้นหน่อยมะ
ปะนะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ดูราอุปาสิกา กำหา
ตอนนี้ครับทางพิธีทางศาสนาก็ได้เสร็จสิ้นลงนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นการที่จะเส้นสลากนะครับ เพื่อจะนำไปถวายยังพระภิกษุสงฆ์ เพื่อจะมาหานะครับว่าแต่ละรูปจะได้ของผู้มีจิตศรัทธาในคนไหนนะครับ ก็ต้องมาหาเอาคนเดียวนะครับ ซึ่งมากมาย
เก้าเส้น ภิกขุ 98 รูป สามเณร 95 รูป ถวายพระภิกษุรูปละ 8 เส้น
โอ้โห
ถวายสามเณรรูปละ 7 เส้น ขอความเข้าใจครับ ขอ ศรัทธาและก็ถวายความเข้าใจกับครูบาอาจารย์ของพระสงฆ์ ว่าเส้นสลา หมู่ที่7สีโพอ่อน อันนี้อยู่แล้วก็ที่สลาโค้ง และก็หมู่ที่8สีชมพู จะอยู่ในวัดนี้นะครับ ก็ ที่ได้เส้นสลา วัดต้นข้อครับ
ครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นช่วงที่
วัดภูเขาแก้ว
ทางของ พระภิกษุสงฆ์ครับก็ได้เอาสลากหรือว่าเอา
วัดชัยภา
รายชื่อของผู้มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมทำบุญวันนี้ครับมาผสมกันนะครับ
พระราชจอมแจ้งครับราชจอมแจ้ง
แล้วก็จะมาจับนะครับว่า องค์ไหนนะครับ
วัดผาลาครับวัดผาลา
หรือว่ารูปใดนะครับจะได้บริเวณตรงไหนครับ
ผาลา
ได้หมู่อย่างนะครับมีหมู่ 7หมู่1หมู่8นะครับ
เก็บคำครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการนะครับที่ทางวัด
วัดทับสันนะครับ
กำลัง เอารายชื่อของญาติโยมนะครับ
วัดบางเก็ต
มาผสมกันนะครับ เพื่อจะเป็นการจับสลากนะครับ
เมืองไม่ไฮ วัดบางลื่นครับวัดบางลื่น
จากนี้ไปนะครับ ความ
วัดศรีมงคลครับศรีมงคลจะอยู่
วุ่นวายนะครับก็จะเกิดขึ้นนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ
ก็จะเป็นน้องที่เป็นเจ้าของการสลาก ใจก็ใจเย็นๆเหมือนกันนะครับอย่าไปใจห้อน
ว่าทำปูใช้ทางไหนครับ ทำปูใช้อยู่หันครับ อยู่หันครับทำปูใช้